ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card กับหัวข้อที่ว่าเปิดไพ่ทายใจคุณนะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะ ก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจนะคะ เราลองมาหาคำตอบจากไพ่ดูนะคะว่าจะตรงไหมในสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะรู้เรื่องนี้จังเลย แล้วไพ่จะตอบออกมาแบบไหนนะคะ เป็น Timeless นะคะ ทุกท่านทุกครั้งที่คุณต้องการหาคำตอบทุกครั้งที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดในใจมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เช่นเดิมนะคะทุกท่านนะไพ่มี4หมายเลขสามารถเลือกได้เลยนะคะว่า หมายเลขไหนที่จะเป็นตัวแทนในคำถามในใจของคุณ แล้วก็สื่อสารคำตอบจากไพ่นะคะนะเอาละค่ะทุกท่านนะ4หมายเลขนะเรียงตามลำดับได้เลยใครอยากเลือกทุกกองก็เลือกได้หมดเลยนะคะมันไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรเนาะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะทุกท่านน่าจะเตรียมพร้อมเรียบร้อยเนาะนะคะ นึกในใจซิว่าเราน่าจะอยู่ใน หมายเลขไหนนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผู้อ่าน เตรียมเปิดหมายเลข1ก่อนเลยนะคะ การอ่านไพ่นะอย่าไปซีเรียสนะทุกคนนะมันอาจจะไม่ตรงแล้วก็ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่6ใบเท่านั้นนะคะไพ่ได้สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจนะจะตรงไหมนะคะกับคำตอบที่หาจากไพ่เนาะตรงนี้นะคะ อ่ะ หมายเลข1นะคะไพ่ใบแรกของคุณนะคะ1ถ้วยนะ ใบที่2นะคะ10ไม้เท้านะ ใบที่3นะคะเป็นไพ่เดอะมูน ใบที่4นะคะ3ถ้วยใบที่5นะคะ10เหรียญ ใบที่6นะคะราชาถือไม้เท้านะคะมาดูกันนะคะว่าคำถามนะคะ ที่คุณน่าจะคิดไว้ในใจแล้วก็จะมีคำตอบจากไพ่ตรงนี้ผู้อ่านมาว่า สิ่งแรกนะที่มองเห็นก็คือ คุณน่าจะถามถึงใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันนะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะว่าคุณอยากรู้ว่าคนคนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมเขาลืมคุณหรือยังนะคะไพ่ตอบได้เลยว่า <coughs> ไม่ว่าคุณจะขาดการติดต่อไม่ว่าคุณจะบล็อกกันไม่ว่าเขาหรือคุณจะมีใครคนใหม่คนคนนี้ยังมีคุณอยู่ในใจเสมอแม้ความสัมพันธ์เราอาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะคุณอาจจะนึกถึงคนคนนี้อยู่เป็นใครก็ได้ที่คุณนึกถึงนะคะการอ่านไพ่ไม่ได้เอาใจใครนะทุกคนนะอ่านตามที่ เปิดออกมาเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกแหละคำถามมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะต่อมานะคะ ถ้าในคำถามในใจของคุณนะถามในเรื่องของการงานนะในสิ่งที่คุณวิตกกังวลนะคะผู้อ่านมองว่า ถ้าคุณถามว่าการงานของคุณนะคะต่อจากนี้ไปมันจะเป็นแบบไหนจะดีขึ้นไหม ขอโทษทีค่ะ ตามคำตอบนะคะผู้อ่านมองว่า คุณเป็นคนที่ชอบแบบช่วยในเรื่องของการอาสาไม่ว่างานนั้นอ่ะเราจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามนะคะนะคำถามในใจของคุณเนี่ยบางทีอ่ะมันเหนื่อยอ่ะเราอยากจะถามมาเมื่อไหร่เราจะเจอแบบความสุขสักทีเมื่อไหร่เราจะพ้นสักทีเมื่อไหร่เราจะแบบ ไม่ต้องทำตามใครที่แบบว่ามันอาจจะแบบอึดอัดใจเนาะตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าการงานของคุณอะนะคะถ้าถามว่างานถ้าเกิดว่าคุณทำงานในองค์กรทำงานบริษัทนะตรงนี้คุณสามารถอยู่ได้ยันเกษียณได้เลยนะแต่คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยทั้งกายและใจเหนื่อยยังไงเอ่ยถ้าเกิดว่าเหนื่อยทั้งกายผู้อ่านมองว่างานที่คุณไม่ถนัดจะมีคนแบบเอามามอบให้ตลอดนะคะแล้วก็คุณก็ไม่เคยโต้แย้งเป็นคนชอบอาสานะคะแต่ถ้าเกิดว่า เหนื่อยใจเนี่ยเหนื่อยใจตรงที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยที่จะแบบฟ้องใครอะนะคะมันก็เลยจะทำให้คุณเหนื่อยใจและถ้าคุณถามว่าถ้าเกิดว่าคุณอะ ออกจาก งานประจำนะคะ แล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวคุณมีโอกาสไปรอดไหมผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองทำคนเดียวไม่ได้ต้องมี partner เช่นเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวนะคะนะ งานยังไปได้ไกลนะคะ คำถามต่อมานะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะถามเรื่องราวนะคะความรู้สึกของอดีตคนเคยรักหรือคนที่ ยังมีอิทธิพลต่อจิตใจเรานะคะ นะถ้าคุณถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะผู้อ่านอ่านตามไพ่เลยนะมองว่าตัวเขาเองไม่ได้มีความสุขนะ The Moon คือความเศร้าหมองความสับสนนะคะหรือความเจ็บปวดนะคะถ้าคุณถามถึงอดีตคนรักเนาะคุณอาจจะอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะนี่คือคำตอบนะคะนะถ้าถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม เขาไม่กล้าคิดถึงหรอกค่ะนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำตรงเนี้ยนะคะมันทำให้คุณได้เจ็บปวดนะคะเนี่ยถึงแม้แบบเขาอาจจะอยากจะคิดแหละนะคะแต่เขาก็มองเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะนะเขาก็ได้แค่แบบแอบส่องแอบมองแค่นั้นเองนะคะ ชีวิตก็ยังมืดมนอยู่นะความรักเขาก็ไม่ได้สดใสนะคะอ่ะต่อมาถ้าคุณถามว่าถ้าคุณเป็นโสดจะมีคนเข้ามาในชีวิตไหมนะคะผู้อ่านมองว่า คนที่เข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับคุณนะถ้าเกิดว่าโสดแล้วคุณอยากจะมีใครอะนะคะ ภายใน 1-2 เดือนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหาทุกสาขาอาชีพนะคะแต่บอกได้เลยว่าหาคนที่โสด 100% น่ะไม่มีส่วนมากก็จะมีแต่คนที่แบบ มีแฟนมีเจ้าของแต่ว่าอาจแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเราก็ได้นะคะนะคนโสดมีคนเข้าหา นะคะถ้าคุณจะถามว่าแล้วจะเจอแฟนแบบจริงๆจังๆไหมผู้อ่านมองว่าตรงนี้นะคะ ในระยะเวลา 1-3 เดือนเนี่ยคือยังไม่มีตัวตนตัวจริงอะแต่ถ้าเกิดว่าหลังพฤศจิกาไปแล้วนะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่แบบ อาจจะเคยดีลกันไว้เราก็ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารอยู่ดีก็จะเจอกันโดยบังเอิญคนคนนี้น่าจะมาทำให้จิตใจของคุณแบบได้ชุ่มฉ่ำอีกครั้งเป็นใครก็ได้นะทั้งคนไทยทั้งต่างชาติได้หมดเลยนะ คำถามต่อมานะ ถ้าคุณถามว่า เนี่ยสุขภาพนะในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เป็นตัวของคุณเองนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงมั่งผู้อ่านมองเลยนะว่าสุขภาพนะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคนที่ค่อนข้างสูงอายุถ้าไม่ใช่แบบปู่ย่าตายายเราก็จะเป็นพี่ป้าน้าอาบางคนพ่อแม่ยังหนุ่มยังแน่นหรือบางคนถ้าพ่อแม่แบบ ค่อนข้างมีอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวผู้อ่านว่าจริงๆแล้วนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ารักษาไม่หายอยู่แล้วมันเป็นโรคของ เขาเรียกเป็นโรคประจำเนาะเช่นบางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่หรอกค่ะเป็นการประคับประคองนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระวังคือระวังเรื่องการหกล้มนะคะของคนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะเป็นแบบลูกหลานก็ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบไฟนะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหานะคะถ้าถามว่าตัวคุณเองนะคะสุขภาพเป็นยังไงนะคะคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงแม้เจ็บแม้ปวดนะคะคุณก็ไม่ได้บอกใครคุณก็จะบอกว่าโอเคจริงๆแล้วสุขภาพของคุณจะมีปัญหาเรื่องของการพักผ่อนนะคะพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะนะ ต่อมานะคะ ถ้าคำถามในใจนะคะถามว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ หรือคนที่จบในความสัมพันธ์ไปนะคะโดยที่ไม่ได้บอกได้กล่าวหรือจบไปแบบไม่สวยหรือจบไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ เขาเป็นยังไงและเขารู้สึกยังไงกับเรานะ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้ดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะ เป็นที่นิยมของสังคมนะคะนิยมยังไงเอ่ยมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะนะถ้าเป็นข้าราชการก็ระดับใหญ่เหมือนกันนะคะหรือถ้าคนที่ทำงานในองค์กรหรือมีธุรกิจส่วนตัวผู้อ่านมองว่าคนคนนี้นะคะ ชีวิตเขาอ่ะจะเจอคนหลากหลายรูปแบบและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อยู่กับใครยากไลฟ์สไตล์เขาแบบค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดเลยคนนี้แล้วก็เป็นคนมีอีโก้สูงนะคะถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับเขารู้สึกดีนะแต่ถามว่ารู้สึกดีแบบไหนนะรู้สึกดีในแบบที่ว่าอาจจะรักมากกว่าเพื่อนแต่มันไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเนาะนะคะอันนี้คือ คำถามนะคะของกลุ่มที่1นะคะนะ ไม่แน่ใจว่าจะตรงใจหรือเปล่านะคะ ต่อมากลุ่มที่2ค่ะ ทายใจนะคะโดยการเปิดจากไพ่นะ เปิดไพ่ทายใจคุณนะกลุ่มที่2ว่าคุณอยากถามอะไรคุณรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยจะตรงไหม ไพ่ใบแรกของคุณนะราชินีถือไม้เท้าใบที่2สี่เหรียญนะ ใบที่3นะคะ6ไม้เท้า ใบที่4 1ไม้เท้าใบที่5นะคะ10ถ้วยใบที่6นะคะ4ถ้วยอ่ะ จากหน้าไพ่ผู้อ่านมองว่าสิ่งที่คุณต้องการที่จะถามเรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องของการงานถ้าคุณสมัครงานไว้นะคะถ้าสมัครงานไว้คุณอาจจะรอคอยการเรียกตัวรอคอยเรื่องการแบบไปสัมภาษณ์ผู้อ่านมองคุณมีสิทธิ์ได้นะในงานที่คุณสมัครนะคะถ้าคุณสมัคร2ที่จะเสียเปรียบตรงที่ว่า มันเหมือนว่าถ้าได้2ที่แล้วจะเลือกแบบลังเลนะคะนะนี่คือคุณถามในเรื่องของการงานแน่ตรงนี้นะคะมองได้เลยว่าถ้าเกิดว่าสมัครงานไว้นะคะมีโอกาสได้ถ้าถามว่านานไหมอันนี้เป็นการบวกลบนะไม่เกิน1เดือนเนาะตรงนี้นะคะนะแล้วก็งานตรงนี้น่าจะเป็นงานที่คุณค่อนข้างถนัดบางคนอาจจะถนัดเอกสารบางคนอาจจะถนัดในเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็ได้หมดนะคะนะ อ่ะต่อมานะคะ ในใจของคุณอาจจะถามในเรื่องของ ภาระนะคะหนี้สินค่าใช้จ่ายการเงินก็ได้นะคะว่า ตอนนี้เป็นยังไง มองว่าตอนนี้นะคุณน่าจะค่อนข้างจะ save ตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเคยใช้จ่ายเยอะก่อนหน้านั้นนะแต่ตอนนี้เวลาจะซื้ออะไรจะทำอะไรคุณคิดหนักคิดมากนะคะและไพ่ตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของคำถามอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความรักนะ บางคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะ คนที่แบบเราดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาชอบเราไหมบอกได้เลยว่าคนคนนี้ชอบแต่ไม่กล้าแสดงออกแล้วก็เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเห็นไหมกอดเหรียญไว้ตลอดเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นผู้ร้ายปากแข็งเนาะตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ คำถามน่าจะเป็นเรื่องราวของถ้าไม่ใช่เรื่องของการงานก็เป็นการเดินทางหรือการสอบแข่งขันนะคะถ้าคุณถามในเรื่องของการสอบแข่งขันผู้อ่านมองว่าคุณมีโอกาสได้โอกาสชนะหรือโอกาสที่จะได้ไปนั่งในหน่วยงานที่คุณแบบต้องการถ้าคนที่สอบแบบราชการเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่สอบในเรื่องของการไปศึกษาต่อการเดินทางมีโอกาสชนะนะตรงนี้นะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หมดเลยนะคะถือว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกได้หลายอย่างนะคะเรื่องการงานก็ได้การเดินทางก็ได้นะคะการเรียนก็ได้นะประสบผลสำเร็จนะคะเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นวิกฤตมาแล้วนะคะนะ ต่อมานะคะคำถามน่าจะเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นนะบางคนนะคะทำอาชีพอิสระนะคะกำลังจะทำอาชีพอิสระค้าขายส่วนตัวโน่นนี่นั่นนะคะถ้าถามว่าถ้าทำแล้วจะ work ไหมบอกได้เลยว่าการเริ่มต้นของคุณตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะมันเป็นการเริ่มต้นที่คุณทุ่มเทมากโอกาสที่จะไปได้ไกลไงไกลนะคะแต่ต้องใช้เวลาในการอดทนเนาะหรือบางคนถ้าถามในเรื่องของความรักว่าเอ๊ะคนที่ดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาชอบเราไหมแล้วความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนผู้อ่านมองว่าเขาชอบนะแล้วก็เหมือนอีกไม่นานอ่ะคนคนนี้น่าจะให้สถานะเราถามว่าคบกันแล้วเป็นแบบไหนจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้หวือหวานะคะนะ ต่อมานะคะ คุณอาจจะถามในเรื่องของครอบครัวก็ได้สภาพความเป็นอยู่นะคะ นะบางคนอาจจะถามเรื่องของพ่อแม่ถามเรื่องของบุตรถามเรื่องของอะไรก็ได้ว่าเอ๊ะตอนนี้สภาพครอบครัวของคุณเป็นยังไงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความกังวลบางคนเนาะนะคะผู้อ่านมองว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีญาติพี่น้องหรือใครก็ตามนะคะที่เพิ่งแต่งงานเนาะตรงนี้นะคะระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครรอคอยบอกได้เลยว่าตรงนี้นะคะอาจจะมีการกำเนิดเนาะตรงนี้นะคะ อีกในหนึ่งนะถ้าคุณถามว่าชีวิตนี้คุณจะได้แต่งงานไหมผู้อ่านมองว่าคุณได้แต่งนะแต่แต่งแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะอยู่ด้วยกันก่อนแล้วก็อาจจะเป็นแบบในเรื่องของการแบบไปผูกข้อไม้ข้อมือนะคะอันนี้เป็นการสร้างครอบครัวก่อนแล้วค่อยไปเปิดตัวกับครอบครัวนะคะคุณมีโอกาสนะคุณไม่ได้มาโดดเดี่ยวหรอกค่ะนะต่อมานะคะสี่ถ้วยเนี่ยสี่ถ้วยเป็นการถามถึงเรื่องความรู้สึกนะคะ ถ้าถามว่า คนที่เรานึกถึงหรือคนที่เราเคยดิวอยู่นะคะเขายังรู้สึกกับเราไหมตัวนี้นะคะบ่งบอกได้เลยอ่านตามไพ่ไม่ได้เอาใจใครบอกได้เลยว่า ความรู้สึกของเขาอะนะคะมันเป็นแค่แบบครั้งคราวเห็นไหมคะว่า ถ้วยอ่ะ 3-4 ใบอ่ะก็คือนั่งเรียงอยู่จะมีแบบหนึ่งถ้วยเนี่ยที่แบบยื่นข้อเสนอมาหรืออาจจะแบบ ทักทายเข้ามาแต่คุณก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีคำถามแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้แบบต้องแบบ จริงจังอะไรมากเราแค่อยากจะรู้ว่าแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะบอกได้เลยว่า ยังไงก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแบบแสดงออกนะคนที่แอบรักแอบชอบ <coughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะของคุณเนาะนะคะสำหรับกลุ่มที่2นะอาจจะไม่โดนใจยังไงต้องขออภัยนะทุกคนนะ ต่อมามาดูกลุ่มที่3เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เปิดไพ่ทายใจคุณนะกลุ่มที่3ไพ่ใบแรกของคุณนะคะสี่เหรียญนะ ใบที่2เป็นไพ่เดอะมูน ใบที่3เป็นราชาถือดาบนะ ใบที่4นะคะ8เหรียญนะคะ ใบที่5นะเป็นไพ่5ถ้วยใบที่6นะ เป็นในเรื่องของราชาถือถ้วยนะเอาละค่ะคำถามในใจคุณคำถามแรกผู้อ่านมองว่า คุณน่าจะถามในเรื่องของความมั่นคงนะคะความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะหรือในเรื่องของสภาพคล่องของคุณเนาะนะคะว่า แล้วชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในเรื่องของอะไรก็ตามนะที่คุณแบบ กำลังเผชิญอยู่ผู้อ่านมองว่าคุณจะสามารถประคับประคองผ่านไปได้นะคะคุณอาจจะคิดเยอะคิดมากว่าเอ๊ะฉันจะรอดไหมฉันจะเอาที่ไหนจ่ายนู่นคุณผ่านไปได้เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่แบบ ใช้สตินะเหมือนกับว่าค่อยๆคิดค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เป็นคนที่เริ่มเก็บเงินเก็บทองแล้วนะมัธยัสถ์แล้วนะตอนนี้นะคะนะ นะคะสภาพการเงินของคุณนะสภาพความเป็นอยู่ยังไปได้นะคะยังไม่ถือว่าติดขัดมากนะคะอ่ะต่อมาไพ่เดอะมูนนะคะน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอดีตคนรักหรือว่า แฟนเก่านะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะคะแล้วเขาลืมคุณหรือยังผู้อ่านมองว่าตรงนี้ถ้าถามว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาน่าจะไม่สบายนะหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างของเขาก็ได้ไม่ค่อยสบายนะญาติพี่น้องเขาก็ได้นะถามว่าเขาลืมคุณหรือยังเขายังไม่ลืมหรอกทุกคำพูดทุกคำมั่นสัญญานะที่คุณกับเขาเคยให้กันนะคะ เขาไม่เคยลืมในชีวิตนี้นะคะนะ ถ้าบางคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ ห่างหายกันไปแล้วก็เหมือนไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาสานสัมพันธ์กันไหมผู้อ่านมองว่าตรงนี้นะคะ มีโอกาสแต่มีโอกาสที่แบบไปไปกลับๆนะคะเหมือนกับอยู่ดีก็ได้คุยอยู่ดีก็คือห่างหายไปคุณจะเจอสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าคุณยังเดาใจเขาไม่ถูกเนาะนะคะ อ่ะต่อมานะคะราชาถือดาบนะคะ ถ้าตรงนี้บ่งบอกในเรื่องของเอกสารสัญญาบ่งบอกเรื่องของการงานก็ได้นะตรงนี้นะถ้าคุณถามในเรื่องเอกสารสัญญานะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ คดีความหรือเป็นเอกสารอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะถามว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ไหม คุณผ่านไปได้ผู้ชายคนนี้นะคะเนี่ย เขากำลังคิดกำลังวิเคราะห์ว่าจะทำยังไงดีนะคะเขามีดาบมีมีดอยู่ในตัวนะตรงนี้นะคะ เขาก็สามารถที่จะแบบ manage ได้ทุกอย่างแหละนะคะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังเข้ามามันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ต่อมานะคะ8เหรียญเนี่ยนะคะ8เหรียญเนี่ยนะ ถ้าเป็นคำถามน่าจะถามเรื่องการเงินว่าต่อจากนี้ไปการเงินจะเป็นยังไงผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆก็ได้นะคะนะ อ่ะต่อมานะคะถ้า คำถามในใจนะคะนะ5ถ้วยเนี่ยนะคะ อาจจะถามว่า คนที่ดิวอยู่กับเราเนี่ยนะคะหรือคนคุยเนี่ยยังไม่มีสถานะกันหรอกนะคะเขาชอบเราไหมเขาชอบจริงๆไหมหรือเขาอาจจะแค่อยากคุยกับเราแค่แบบแก้เหงาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะนะนี่คือสิ่งที่คุณแบบวิตกกังวลอะไรเงี้ยบางครั้งเนาะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายเนี่ยราชาถือถ้วยเนี่ยนะคะ นะผู้อ่านมองว่า คุณกับเขาคนนี้นะคะบางคนนะอาจจะเคยแบบได้พูดได้คุยกันนะคะหรืออาจจะมี เคยสานสัมพันธ์กันก็ได้อย่างเงี้ยนะคะนะ ถ้าถามว่าคนคนนี้นะคะอยู่ดีมาเจอคุณโดยบังเอิญแล้วก็ คุณอาจจะถามว่าเขารู้สึกยังไงแล้วตอนนี้ชีวิตเขาเป็นแบบไหนนะ ในความรู้สึกผู้อ่านมองว่าเขาโอเคนะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นแบบในเรื่องราวของ คุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแบบนี้แต่ก่อนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะนะถ้าถามว่า คุณกับเขามีโอกาสนะคะได้เจอกันไหมมีแน่นอนนะคะบวกลบไปได้เลย 1-2 เดือนนะคะตรงนี้เนาะนะคะนะนี่ก็คือเป็นกลุ่มที่3นะคะ ต่อมากลุ่มที่4ทุกคน ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ9ถ้วยนะกลุ่มที่4ใบที่2นะคะ9ไม้เท้าใบที่3นะคะ6ไม้เท้าใบที่4นะ เด็กถือเหรียญใบที่5นะคะ7ไม้เท้า ใบที่6นะคะ5เหรียญนะอ่ะ สื่อจากหน้าไพ่คำถามในใจคุณนะคะ ใบแรกนะคุณน่าจะมีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของความชัดเจนสถานะหรืออะไรก็ได้นะถ้าเกิดว่าสมัครงานที่บริษัทนะคะถ้าถามว่ามีโอกาสได้ไหมคุณอาจจะเจอในเรื่องของคู่ต่อสู้แต่ว่า สุดท้ายแล้วนะเขาก็เลือกคุณนะคะถ้าเกิดว่าถามอย่างนี้เนาะนะคะ นะอีกในหนึ่งถ้ามีการถามว่า แล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนะ คุณได้9ถ้วยเนี่ย คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขารักคุณจริงไหมและเขาจะทำให้ตัวของคุณได้มีความสุขไหมนะ ผู้อ่านมาว่าตรงนี้นะตัวเขาเองก็รอคอยการเติมเต็มเหมือนกันนะเพราะในชีวิตที่ผ่านมาก็ยังไม่มีอะไรแบบเติมเต็มทำให้เขาแบบได้หัวเราะได้รู้สึกดีนะคะนะ ต่อมานะคะ9ไม้เท้านะบ่งบอกในเรื่องของอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คือบางทีคุณอาจจะถามในใจว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้แบบดวงชะตาเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำไมมันแย่โน่นนี่ให้คุณมองไปในเรื่องของ สิ่งที่เราเคยทำในอดีตมันอาจจะย้อนมาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะคะบางคนนะทำงานหนักสู้ยิบตาเลยนะคะ นะต่อมานะคะ6ไม้เท้านะ6ไม้เท้าเนี่ยนะคะถ้าเป็นคำถามน่าจะถามเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตคนรักนะคะอาจจะถามว่า คนที่เราแบบรู้สึกดีคนที่เรารักเนี่ยนะคะตอนนี้เขายังรู้สึกกับเราไหมบอกได้เลยนะ ความรู้สึกแรกแบบไหนก็แบบนั้นนะคะแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นรักต่างวัยด้วยผู้อ่านมองเนาะนะคะต่อมานะทุกคนคำถามเนี่ยนะคะบางคนถามว่าเอ๊ะ ชีวิตเราเนี่ยจะมีโชคมีลาภไหมนะคะตรงนี้บอกได้เลยว่า จริงๆแหละนะคะคนในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าตัวเราเองอาจจะมีความเชื่อมีความศรัทธาเนาะตรงนี้นะคะ โอกาสมีได้นะในเรื่องโชคลาภนะ แต่เป็นการที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรอคอยก่อนตอนนี้นะคะ ต่อมานะคะ10ไม้เท้านะ อย่างที่บอกแหละนะคะ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะคะบางคนอาจจะถามในเรื่องของอดีตคนรักถามโน่นนี่นั่นว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะช่วงนี้แล้วตัวเราตอนนี้ต้องทำยังไงนะคะเนี่ยมันมี10ไม้เท้าอ่ะนะคะ บ่งบอกเข้ามาว่า อาจจะเจอในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางมั่งนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างเนาะเพราะฉะนั้นคำถามในใจเนี่ยถ้าถามว่า บางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยปกปิดเรานะคะเขาจะสามารถที่จะบอกเล่ากับเราได้ไหมนะ เนี่ย ก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจเนาะบางคนอาจจะถามในเรื่องของ คนที่ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อกลับมาไม่ได้เลิกลากันนะแต่อยู่ดีหายไปนะเราก็แค่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ คนคนนี้เขาเป็นยังไงแล้วเขาจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะเพราะบางครั้งแบบผ่านบ้านเขาอะไรเงี้ยเราก็มองเนาะบางทีอะนะคะ นี่ก็จะมีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ5เหรียญนะบางคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเมื่อไหร่เราจะแบบ โชคดีมั่งเมื่อไหร่เราจะ มีเงินมีทองแบบเขาว่าใช้จ่ายเนาะเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรก็จะมีคำถามในใจตลอดนะคะ แต่คุณสองคนก็เหมือนกับว่าเอาตัวรอดอะถ้าเกิดว่าใครแบบมีญาติพี่น้องหรืออะไรที่แบบคอย support ที่อยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ผู้อ่านมาว่ามันขึ้นอยู่กับ <coughs> มันขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราถามไปอ่ะบางทีอ่ะมันคาใจเนาะว่าเอ๊ะมันน่าจะออกมาในรูปแบบนี้หรือเปล่าโน่นนี่นั่น จริงๆเราอาจจะรู้คำตอบแล้วล่ะแต่ก็อาจจะหาในเรื่องของความชัวร์อย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ อ่านไพ่เก่งโน่นไม่ใช่นะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะก็ดูตามหน้าไพ่แค่นั้นเองนะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดยังไงก็ ต้องขออภัยทุกท่านเนาะบางทีมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามกันเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะนะ เอาละค่ะทุกท่านนะก็ลองไปดูว่าตัวของเราเองนะคะ คำถามในใจมันจะตรงกับคำตอบที่ไพ่เปิดออกมาหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ